ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องทองใสพารวยนะครับ วันนี้กันนี้มีโอกาส ได้ ออกมาทางนอกนะครับ ซึ่ง มาที่วัดปูถมดินนะครับ มาสวยงานเพิ่นอยู่ทางวัดปูถมดิน แล้วก็ได้ ออกมาข้างนอกนะครับ ออกมาทางด้านนอกนะครับ เพื่อว่าจะมาลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับรู้นำกันนะครับว่า วัดกุดแฮนะครับมื้อนี้เพิ่นได้ทำพิธีขอโชคขอลาภกันอยู่ที่วัดกุดแฮนะครับ ได้ตัวเลขแนวทางตัวใดนั่นเดี๋ยว แอดจะ มาลงให้พี่ให้น้องเข้าเบิงนะครับว่า ทางวัดกุดแฮเพิ่นได้ตัวเลขแนวทางตัวใดเนาะครับเนาะ เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้รับ คลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆ จากทางช่องทองใสพารวยนะครับ คือมื้อนี้แอดได้มาอยู่ที่ วัดปูถมดินนะครับก็เลยบ่ได้ไปที่วัดกุดแฮได้ครับเด้อ แต่ว่าทางทีมงานก็ไปทางวัดกุดแฮนะครับ เพิ่นก็ได้ ส่งตัวเลขแนวทางมานะครับ เพื่อมาฝากพี่ฝากน้อง นะครับ ทีมงานส่วนหนึ่งก็ไปทางด้านนั้นนะครับ ก็เลย ส่งข่าวให้กันรับรู้นะครับว่า ตัวเลขแนวทางแต่ละด้านได้ตัวใดนะครับ แต่ละสถานที่นะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ท่านใด ที่เขามาเบิ่งมาชมนะครับก็ ให้ได้รับรู้รับทราบว่าตัวเลขแนวทางนี่เป็นตัวเลขที่มาจากวัดกุดแฮจริงๆนะครับ ซึ่งทางทีมงานได้ส่งมาให้รู้นะครับ เพื่อว่า ให้มาบอกพี่บอกน้องเฮานะครับให้มาบอก เอฟ ซี เพื่อจะได้ ถ้ามักถ้าชอบก็เพื่อจะได้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฮะนี่ครับ ซึ่งงวดนี้แอดพลาดไปนะครับบ่ได้ไป เห็นในพิธีนะครับเนาะแต่ว่าก็ได้ตัวเลขที่ ตรงกันแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นให้มา ทีมงานทางทีมงานให้มาก็ให้มาแบบตรงๆเลยนะครับ ว่า ทางวัดกุดแฮเพิ่นได้ตัวใดทางทีมงานก็จะส่งตัวนั้นมาให้นะครับ ซึ่งงวดนี้นะครับ งวดนี้ก็ได้สามตัว หางเดียวนะครับหาสามตัวหางเดียว เช่นงวดก่อนที่ผ่านมา คือเจ็ดหาหนึ่งนะครับกับหางเดียวนะครับ งวดนี้ ก็คือ หางเดียวเช่นกันนะครับสำหรับสามตัวนะครับ มีสามตัวหางเดียวสองตัวบ่มีนะครับเด้อ สำหรับสองตัวนั่นก็น่าจะตัดเลนอยู่ในสามตัวนะครับ เอฟ ซี กัด ตัดเลนหกประตูนะครับ เป็นสองตัว นะครับ คือตัดเล่นแล้วก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับถ้ามักถ้าชอบนะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาก็เฝ้าหยิบจับไว้เลยนะครับ เพื่อว่าจะหมดแผงอีกนะครับ เพราะว่าทางวัดกุดแห่ก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะครับเนาะถ้า เข้าอีกงวดนี้ บ่ใช่ธรรมดานะครับ ที่วัดกุดแห่นะครับ แล้ว ถ้าปล่อยลงไป จะหมดแผงได้ไวนะครับสำหรับลอตเตอรี่นะครับ เอางวดนี้ก็มาเบิ่งมาชมกันว่า ได้ตัวใดนะครับ ซึ่ง ทางทีมงานนะครับได้ส่งมาแล้วนะครับ วัดกุดแห่นะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง ธันวาคมหกสี่นี่นะครับสามตัวหางเดียวคือเจ็ดหนึ่งศูนย์เลยนะครับเด้อ เจ็ดหนึ่งศูนย์หางเดียวนะครับ เจ็ดสี่มักบ่น้อครับงวดนี้ครับ เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับหางเดียวไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าตัดเลนสองตัวนะครับ ก็จะตรงกันนะครับกับอยู่ที่ วัดปู่ถมดินนะครับ ซึ่งท่านผอ.ของทางโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรนะครับ เพิ่นมานอนอยู่นี่เพิ่นกับฝันได้ ก็คือเจ็ดศูนย์นะครับ คือตัดหนึ่งออกไปก็คือแม่นตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็น่าคิดนะครับสำหรับตัวเลข เจ็ดศูนย์นี่นะครับ แต่ว่าอันนี้ เพิ่นได้มาเจ็ดหนึ่งศูนย์เนาะครับเนาะ ก็ไปสลับเลนหกประตูเพื่อหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับ ก็คือ บางท่านอาจจะไปตัดเป็นหนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งประมาณนี้นะครับ หรือว่าตัดเป็นสองตัวเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเนาะถ้ามักถ้าชอบถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับ ซึ่งบ่มีผู้ใดสามารถที่จะยังรู้ได้ว่าฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่นี่จะออกตัวใดนะครับเนาะ ทางช่องก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ มักชอบก็ค่อยจัดนะครับถ้าขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ หรือว่า เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเปรียบเทียบกับสำนักอื่นๆว่าเข้ากันหรือบ่ มักบ่นะครับถ้ามักก็จัดนะครับ ถ้าขัดก็ได้แต่เบิ่งเพื่อ เป็นแนวทาง นะครับ ซึ่งอยู่ทั้ง วัดกุดแห่เพิ่นทำพิธีขอ ว่าได้ตัวนี้นะครับทีมงานส่งมานะครับ ส่วนอยู่ทั้งวัดปู่ถมดินนะครับ ก็ได้เจ็ดศูนย์นี่ก็คือเป็นความฝันของท่านผอ.นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาท่านผอ.เพิ่นก็ จับพลาดนะครับเนาะเพิ่น ได้สามตัวก็คือเจ็ดหนึ่งหกนะครับ แต่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลออก เจ็ดหกหนึ่งนะครับ ท่านผอ.บ่ได้สลับหกประตู ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้พลาดไปนะครับสองตัวเพิ่นก็ซื้อ หนึ่งหกนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งหกไว้นะครับแต่สลากกินแบ่งรัฐบาล ออกอยู่ที่เจ็ดหกหนึ่งนะครับก็เลยพลาดกันไปนะครับเพิ่นก็เลยมา ซอยงาน หลวงปู่ถมดินนะครับเอาเครื่องเสียงมาซอยงานหลวงปู่ถมดินเพิ่นก็มานอนเมื่อคืนนี่ก็คุยกันอยู่นะครับก่อนที่จะแยกย้ายกันเขานอน นะครับ พอแยกย้ายกันเขานอนก็นอนอยู่คนละ ที่นะครับคนละหลัง นะครับ ตื่นเช้ามาเพิ่นก็มาบอกให้ฟังว่าฝันดีแล้วเด้อว่าซั่นครับ เพิ่นก็ฝันว่า มาบอกหรือว่าเพิ่นก็ สรุปเป็นตัวเลขให้เลยนะครับเจ็ดศูนย์หางเดียวเลยนะครับดังที่ แอดได้ ลงที่ ถ่ายทอดสดไปนะครับแต่ว่าก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ แอดไปกดพลาดไหมครับ ที่กด แอดมากดพลาดนะครับอาจจะลบแล้วนะครับในการถ่ายทอดสดก็เสียดายเนาะครับเนาะ เสียดายจังเลยนะครับ แอดไปกดพลาดนะครับขอโทษขออภัยบางท่านอาจจะยังบ่ทันได้เบิ่งนะครับ สำหรับการถ่ายทอดสดอยู่ที่วัดปู่ถมดินเมื่อนี้นะครับขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ เพราะว่า มือไปกด ผิด ก็เลยเป็นลบออกเลยนะครับขอโทษหลายๆด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับบางท่านก็น่าจะทันอยู่เนาะครับเนาะบางท่านอาจจะเห็น นะครับแล้วแอดก็เลยจะมาขอย้อนตัวเลขแนวทางให้ใหม่นะครับซึ่ง ของหลวงปู่ถมดินนะครับ ก็คือหลวงปู่ถมดินได้ยินเบาออกมาแปลกๆนะครับเมื่อนี้นะครับ ว่าหาเจ็ดเก้าประมาณนี้นะครับหรือว่าเจ็ดแปด เจ็ดแปด หนึ่งสาม แล้วก็เอออันอีกตัวหนึ่งแอดจำอะไรได้ครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอโทษขออภัยนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือ เจ็ดแปดแล้วครับตัวหนึ่งสำหรับแนวทางของ วัดปูถมดินนะครับ ส่วนเจ็ดหนึ่งศูนย์นี่เป็นแนวทางของวัดกุดแห่นะครับ เอา เอฟ ซี มักชอบตัวเลขแนวทางของทางวัดใดก็จัดเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับหรือว่าถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับเบิ่งเพื่อความบันเทิงหรือว่าเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเบิ่งเพื่อเป็นข้อคิดนะครับ ซึ่งทางช่องบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อครับเด้อถ้ามักถ้าชอบก็ก็ยังหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่นี่ไว้นะครับ ซึ่งแอดบ่ได้ออกไปเลยนะครับก็เสียใจอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่าก็ได้ซอยทั้งวัดปูถมดินก็เลยบ่ได้ไปนะครับก็ยังดีนะครับที่มีทีมงานด้วยกันเข้าไปนะครับเอาตัวเลขแนวทางก็มีเพียงแค่นี้นะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านก็ขอขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขมีโชคมีลาภไปด้วยกันเฮงเฮงรวยรวยไปด้วยกันในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม